อยู่ที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี อ่ะอย่าเพิ่งเลื่อนนิ้วไปไหนนะคะ มาฟังฮงก่อน หลายครั้งที่คุณหยุดฟังคนอื่นเขาเมาส์นินทานะคะ หยุดดูโฆษณา หรือเห็นอะไรบางอย่างที่คุณสนใจนะคะ คุณหยุดดู แต่คุณเชื่อไหมคะว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณหยุดดู แล้วชีวิตเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นฮงแนะนำเลยค่ะ หยุดดูฮงฟังข้อมูลตรงนี้ประมาณ 3-5 นาทีเท่านั้นฮงเชื่อนะคะว่าถ้าคุณตั้งใจฟังแบบมีสติ 3-5 นาทีนี้ อาจจะเป็นหนึ่งแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตอีก1ปีข้างหน้าคุณสามารถแตะรายได้หลักแสนหลักล้านได้เหมือนฮงเลยนะคะ ชื่อเล่นฮง ชื่อจริงธัญพัฒน์สุเมธธนาโสพล ปัจจุบันอายุ 43 ปีค่ะ เป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ คือคุณอากงเนี่ยค่ะนะเป็นคนจีนมาจากเมืองจีนเลยนะคะ ส่วนอาม่าเป็นคนไทยค่ะ แต่งงานกันอยู่หลังวัดสัปทุมวนารามนะคะ กรุงเทพมหานคร รู้จักสยามเซ็นเตอร์ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ชุมชนแออัดที่เราอยู่นั่นแหละค่ะนะอากงเนี่ยค่ะ เป็นคนหนึ่งที่มีขายของทุกอย่างที่ร้านค้าโชห่วยมี แล้วก็ส่งมรดกอันนี้นะคะ ให้คุณพ่อต่อ เพราะว่าคุณพ่อนะคะ ได้ออกไปทำงานประจำแล้วรายได้มันไม่ตอบโจทย์ในเรื่องคุณภาพชีวิตนะคะ หลาย ๆ อย่าง ก็ท่านก็มารับมรดกอาชีพขายของโชห่วย ร้านค้าโชห่วยเนี่ยแหละค่ะ มีของทุกอย่างที่ร้านมี อะไรไม่มีเรามี เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องเขียน อาหารสด อาหารแห้ง อะไรมีหมดนะคะ คุณพ่อไปซื้อของสำเพ็งเยาวราชนะคะ หรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำที่จัดรายการโปรโมชั่นต่างๆ ฮงเห็นคุณพ่อลำบากมาตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วฮงก็รู้ว่าการเป็นนายตัวเองเนี่ย เป็นอะไรที่ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อยนะ เงินสะพัดต่อวันเนี่ยหลักพันหลักหมื่นเลยนะคะ สมัยก่อน และสิ่งที่เราได้เรียนรู้คือเขามีความขยัน ซื่อสัตย์รักลูกค้า แล้วการขายฮงมองว่ามันเป็นการแก้ปัญหาให้ลูกค้าอย่างหนึ่ง เพราะลูกค้าต้องการสินค้าดีๆ มีคุณภาพ ถ้าเรามีสินค้าที่ดีขายของโชห่วย ลูกค้าติดใจเขามาซื้อซ้ำกับเรา เห็นไหมคะฮงเห็นข้อดีตรงนี้ แล้ววิกฤตก็เข้ามาที่บ้าน ไฟไหม้บ้านค่ะ เหลืออะไรล่ะคะ เหลือแต่ชีวิต แล้วก็เอกสารราชการแล้วก็เสื้อผ้านิดหน่อย ฮงได้เรียนรู้จากประสบการณ์ฮงเลยค่ะว่า การมีหน้าร้านไม่ work ไม่ได้ตอบโจทย์ วิกฤตมันมาได้ตลอด แต่เราลืมนึกไป ผิดเป็นครูค่ะแต่อย่าผิดซ้ำ แล้วเราก็ย้ายบ้านมาอยู่ลาดพร้าว พ่อฮงก็เปลี่ยนอาชีพเลยค่ะจากขายของโชห่วยมาเป็นขับรถลีมูซีน เห็นไหมคะเพราะวิกฤตจำเป็นต้องเปลี่ยนอาชีพปรับตัวค่ะ ขับรถลีมูซีนรายได้ดีค่ะ ตอนแรกก็ไม่เก่งแต่ต่อมาฝึกบ่อยๆเป็นไงคะเก่งค่ะ สามารถหารายได้เนี่ยต่อเดือนเนี่ย 4-5 หมื่นหรือหลักแสนได้เหมือนกันนะคะ ถือว่าคุณภาพชีวิตดีระดับหนึ่งเลยค่ะ แต่สุดท้ายเจอวิกฤตอีกค่ะ ทำงานหนัก สมองเริ่มเสื่อม รถชนรถคว่ำ มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนี้จริงไหมคะ การเป็นนายตัวเองดีค่ะแต่เวลาวิกฤต มันคือตัวเองเป็นสาเหตุของ การมีรายได้ฮงได้เรียนรู้ค่ะแล้วฮงตัดสินใจที่จะทำตามที่แม่บอกว่าลูก เรียน วิชาชีพ พยาบาลเถอะ ไม่รีรอค่ะเพราะกลัวตกงาน อาชีพไหนที่ไม่ตกงานเราเรียนค่ะ เมื่อเราตั้งใจเรียนนะคะ จบเกียรตินิยมระดับหนึ่ง นะคะ แล้วเราก็ขยันทำมาหากินหาเงินนะคะ และไงคะ คุณภาพชีวิตเราเห็นรุ่นพี่พยาบาล ว้าย ป่วยด้วยเป็นมะเร็งด้วยตายก่อนวัยอันควรก็มีแล้วเราคิดไงต่อ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ก็เลยมองหาโอกาสค่ะ มีคนมาแนะนำโอกาสธุรกิจขายตรงสมัยก่อนนั้น แน่นอนค่ะ มัน เป็นอะไรที่ไม่มีภาระตรงที่ว่าบริษัท support ในเรื่องการสต็อก เราก็เลยตัดสินใจเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำ ในสมัย โบราณนะคะ ในสมัยอดีตต้องเดินทางนะคะ อยากจะขยายแฟรนไชส์เป็นไงคะ ไปหาทีมถูกไหมคะ หรืออยากจะขายของเป็นไงคะตื้อง้อขายของใช่ไหม ไม่มีคนที่เป็นมืออาชีพที่มาสอนเราขายทำธุรกิจตรงนั้นนะคะ เห็นผลลัพธ์ค่ะ มีเงินไหลอ่ะใครบ้างจะไม่เอา มีอิสรภาพทางการเงินเวลา นะคะ มีอิสรภาพทางการเงินเวลาแล้วก็สุขภาพ ใครบ้างจะไม่เอาแต่เนื่องจากสมัยนั้นไม่มีเทคโนโลยีมา support ก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่เรา มีความใฝ่ฝันอย่างหนึ่งว่า ถ้าเราตั้งใจหาแล้วมันจะเจอ จนกระทั่งคงเจอเพจขอเป็นคนรวยรุ่นแรกของตระกูล สงสัยมากเลยทำไมพี่อ้อนถึงตัดสินใจเข้ามาทำไม่รีรอค่ะรีบให้เบอร์ติดต่อ แล้วก็เข้ามาถามพี่อ้อนนะคะพี่อ้อนก็ให้เพื่อนอีกคนนึงโทรมาให้ข้อมูลแล้วก็นัดไปเจอที่ออฟฟิศ ไปเลยค่ะเพื่อให้รู้ว่าดาราคนนี้มาทำธุรกิจอะไร แสดงว่ามันต้องคุ้มค่าสิ ถูกไหมคะ พอเห็นข้อมูลปุ๊บว้าว ไม่ต้องสต็อกไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่งของด้วย เลือกทำบนความสบายใจ เราสามารถขายของ นะเหมือนร้านโชห่วยแหละแต่ไม่ต้องมีหน้าร้าน นะคะไม่ต้องมีเรื่องสต็อกโอ้สบายเลย แล้วเราสามารถขยายแฟรนไชส์ได้ด้วย แน่นอนค่ะใครๆก็อยากจะได้ขยายแฟรนไชส์ยิ่งมีแฟรนไชส์เยอะ ยิ่งมีรายได้เยอะฮ้งตัดสินใจลงมือทำโดยไม่มีข้ออ้าง จังหวะเวลาสำคัญมาก รู้ก่อนทำก่อนได้เปรียบ ก่อนที่แฟรนไชส์ ของเรา จะถูกคนอื่นแย่งไป งั้นแจกข้อมูลค่ะ ผ่านมาเดือนแรกนะคะมีรายได้ 47,000 บาท รวมแล้วรายได้เนี่ย3 เดือนเกือบ 90,000 กว่าบาท คุณเห็นตรงนี้ไหมคะฮ้งมีอุปสรรคเหมือนกัน เพราะในช่วงแรกที่ฮ้งตัดสินใจเข้ามาทำ คนรอบตัวฮ้งไม่เห็นด้วยค่ะ แล้วทำยังไงคะฮ้งบอกแม่ว่า นึกซะว่าลูกอะเรียนปริญญาโทนะคะแต่ลงเรียนปริญญาโทเนี่ย ประมาณ 3-4 หมื่นไม่เกินนี้ หลังจากนั้นตั้งใจเรียนให้ได้ผลลัพธ์ ถ้าฮ้งสามารถมีรายได้ หลักหมื่นนะคะภายใน2 เดือน ปัญหาทุกอย่างจะจบ ตกลงตามนี้ฮ้งทำเดือนแรกเกินหลักหมื่นแล้วค่ะ ปัญหาที่บ้านเลยจบ เห็นไหมคะเป็นเพราะว่าฮ้งรีบตัดสินใจลงมือทำ และไม่รีรอ ไม่มีข้ออ้าง และปรึกษาทีม พี่อ้อนพี่นิคมคุณนิดหน่อย ทำอย่างไร ปรับเปลี่ยนแปลงตนเองฮ้งก็สร้างเพจยิงแอดโฆษณา เห็นไหมคะว่า ศักยภาพของออนไลน์มันช่วยเติมเต็มในเรื่อง การหาทีมงานการขายของ นะคะ ได้ทุกอย่างเลยโดยหมดยุคคำว่าตื้องอแล้ว เพียงเท่านี้ละค่ะเพื่อนๆจะได้รู้ว่า คุณอยากจะเป็นคนหนึ่งไหมที่อยากประสบความสำเร็จ เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ถ้าใฝ่ดีฮ้งเป็นคนหนึ่งที่เป็นเด็กวัดสัปทุมเด็กชุมชนแออัด และฮ้งเห็นความตั้งใจการทำงานการสอนงานของพี่อ้อนเกวลินคอตแลนด์พี่นิคมใจมานะคะแล้วก็ทีมงานหลายๆคนในคอวิน ฮ้งเชื่อมั่นค่ะ ระบบ 5 step ของเราเนี่ยจะช่วยให้ธุรกิจของทุกคนที่ตามมาประสบความสำเร็จ ภายใต้แบรนด์ Ultimate Innotech นะคะ สินค้าดีถูกผูกขาด จับต้องได้ หมดแล้วซื้อซ้ำ ต่อให้ตัดแผนการตลาดออก ฮ้งก็ยังซื้อกินซื้อใช้ เพราะสินค้ามันดีจริงๆ เห็นผลเร็ว ปลอดภัยนะคะสำคัญตรงนี้แหละค่ะว่าคุณกล้ามาชิมเหมือนฮ้งไหมฮ้งกินแล้วฮ้งซื้อใช้เองฮ้งสบายใจ แล้วคุณอยากจะลองดูไหมล่ะคะ ลองซื้อมาชิม ลองซื้อมากินดูสิ ถ้ามันดีอะไปต่อแน่นอน ถ้าอยากประสบความสำเร็จเลือกที่จะปรึกษาคนที่ทำเป็นค่ะ ไปปรึกษาคนข้างบ้าน ไปปรึกษาแฟนได้ยังไง เพราะเขาไม่เคยเจอ คนที่เป็นมืออาชีพมาสอนงาน เพียงแค่นี้เองค่ะ เราเชื่อคนประสบความสำเร็จ เราทำตามก๊อปปี้คนประสบความสำเร็จ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ ใช่ไหมคะ สินเสมอแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ